เดี๋ยวนี้พ่อไหวก็อยู่ที่ วัดป่าสามกษัตริย์นะครับวัดป่าสามกษัตริย์ที่ หลวงปู่บัวไหล องค์หญิงสองนางนะครับ เพราะงวดก่อนนี้ก็มาหาแม่ชีอยู่นะครับ งวดก่อนที่จะออก07นะครับ งวดที่แล้วนะฮะ พ่อไหวก็มาอยู่แม่ชีก็เล่าให้ฟังอยู่แต่จำแม่ชีเล่า ไม่ได้นะครับ ว่าหลวงพ่อบอกว่า แม่ทองดีจะตายอายุ97ปี แล้วก็ หลวงพ่อจะตายอายุ70แล้วแม่ชีจะอีก3 เดือนแม่ชีจะตายนะครับ อันนี้ก็พ่อไหวก็ได้ลงคลิปไปอยู่นะครับ แต่ว่าจำไม่ได้ครับ จำไม่ได้วันนี้พ่อไหวก็ มาขอที่หลวงปู่บัวไหลอีกเช่นเคยครับ ขอหลวงปู่บัวไหลอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยว ตามพ่อไหวไปนะครับ ทีนี้ก็ พ่อไหวได้เตรียมธูปมาอันหนึ่งอยู่นะครับ เตรียมธูปมาอันหนึ่งอยู่แต่ว่าธูปอันนี้เป็น ธูปนี่ครับพ่อไหวจะให้ดูนะครับ เราจะได้ธูป ของไอ้ไข่นะครับเป็นธูปของไอ้ไข่มานะครับ วันนี้นะครับที่จะมาจุดธูปอยู่ที่หลวงปู่บัวไหลนะครับ ถ้าพ่อไหวเจอหลวงธูปที่หลวงปู่บัวไหลมีธูป เสี่ยงทายพ่อไหวก็จะเอาธูปที่หลวงปู่นะครับพ่อไหวจะไม่เอาธูปไอ้ไข่จุดนะครับ แต่ว่าวันนี้พ่อไหวได้เตรียมธูปมาอันหนึ่งอยู่ครับ เดี๋ยว ตามพ่อไหวไปนะครับพ่อไหวจะพาเข้าไป ขอโชคขอลาภกับหลวงปู่ไปกราบไหว้หลวงปู่ก่อนนะครับแต่เราถึงจะขอโชคขอลาภทีหลังนะครับ ไปครับตามพ่อไหวไปครับ ครับ ขณะนี้พ่อไหวก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอโชคกับ หลวงปู่บัวไหลเสร็จเรียบร้อย ขอโชคขอลาภทำพิธีนะครับทำพิธีเสร็จเรียบร้อยครับ ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ กราบไหว้หลวงปู่ครับจุดธูปเทียน พร้อมกับจุดธูป เสี่ยงทายเป็นธูปไอ้ไข่นะครับ ที่พ่อไหวได้นำติดตัวมาจากบ้าน ก็ มาขอปู่นะครับ ขอปู่ก็ให้ ปู่เป็น โชคลาภจากปู่ ซึ่งงวดก่อนพ่อไหวมาขอก็ได้470นะครับ470ซึ่งก็มันก็ ออกไป2ตัว7007นะครับเนาะ แล้วก็ เลขขาร่ม ขององค์หญิงพ่อไหวก็ไม่ได้ไปถ่ายทำนะครับงวดที่แล้ว ไม่ได้ไปถ่ายทำก็เลย ไม่ได้ลงให้ครับ7997นะครับ ซึ่ง 2-3 งวดติดๆกันพ่อไหวก็ถ่ายทำมาเรื่อยครับ แต่ว่างวดที่แล้วไม่ได้ถ่ายทำ <laughs> ของลืมไม่ได้ลืมครับเพราะว่าหิวข้าวเที่ยงครับหิวข้าวเที่ยง ไม่ได้กินข้าวก็เลย ก็เลยไม่ได้ไปหาหลวงองค์หญิงครับ แต่นี่พ่อไหวก็จะไปอยู่นะครับ แต่ว่าเราดูเลขธูปก่อนครับ เลขธูปที่พ่อไหวจุดนะครับธูปไอ้ไข่ที่พ่อไหวให้ดูนะครับ ดูธูปครับ เลขธูปไอ้ไข่นะครับ ที่วันนี้ ก็ออกมาแล้วครับ2ตัวแล้วครับ2ตัวแล้วนะครับ2ตัวแล้วคงจะเป็น02นะครับเนาะ ขอรออีกตัวหนึ่งครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับให้รออีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ ครบ3ตัวแล้วเราถึงมาดูกันนะครับช่วงนี้ เราก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยก่อนครับดูบรรยากาศไปเรื่อยก่อนนะครับเนาะ ธูปก็ไหม้หมดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วไหม้หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็เต็มเต็มเลยครับ022ครับ022ตัดเล่น2ตัวนะครับแต่ใครชอบ3ตัวก็เล่น3ตัวเลยครับนะ เล่น3ตัวเลยนะครับ ลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวนะครับอย่าลืมนะครับเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัว ก็ ถ้าเป็น2ตัวล่าง2ตัวบนนะครับก็ตัดเล่น2ตัวเอาครับ แต่เป็นเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวแล้วก็ ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ นี่ครับชัดเจนเลยครับหลวงปู่บัวไหลขอหลวงปู่บัวไหลนะครับพ่อไหวขอเรียบร้อยนะครับขอโชคขอลาภจากหลวงปู่แล้ว ก็ได้ตัวเลขจุดธูป จุดธูปเสี่ยงทายนะครับได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตามพ่อไหวไปที่ องค์หญิงสองนางครับ องค์หญิงศิลาเนตรองค์หญิงปทุมมานะครับเราไปกราบไหว้องค์หญิงก่อนแล้วก็จะกลับบ้านนะครับแต่ตอนนี้ เราได้ตัวเลขเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ จะพาไปองค์หญิงสองนางก่อนครับไปชมองค์หญิงสองนางก่อนกราบลาไปกราบไหว้ก่อนครับ มาก็ต้องมาให้กราบไหว้ทั้งสองที่นะครับ องค์หญิงสองนางหอองค์หญิงสองนางนะครับ ตามพ่อไหวไปนะครับตามพ่อไหวไป ครับ ครับ พ่อไหวก็มาถึง หอองค์หญิงสองนางแล้วนะครับ มาถึงหอองค์หญิงสองนางแล้วก็ จะพาเข้าไปกราบไหว้นะครับเพราะว่า กราบไหว้เฉยครับ มาให้ชมดูเฉยๆครับว่า องค์หญิงสองนาง นี่ครับ มาทุกครั้งก็มากราบไหว้ เที่ยวที่แล้วไม่ได้กราบไหว้ครับที่แล้วมาก็ มาหาหลวงปู่ไม่ได้แวะมาหาองค์หญิงเลย ซึ่งงวดที่แล้วทุกงวดพ่อไหวก็มา เอานี่ครับ เลขขาร่มนะครับ7997นะครับเลขขาร่มทุกงวดมาถามแต่ว่า คลิปที่แล้วไม่ได้มาลงครับ <laughs> ไม่ได้มาลงให้ครับ เลขที่ออกงวดแล้วนะครับงวดที่แล้วพ่อไหวก็ได้ไปหาตัวหลวงปู่ไหลก็ได้ 7007นะครับพ่อไหวได้ลงให้อยู่นะครับอันนี้ก็ตัวนี้พ่อไหวไม่ได้มาถ่ายทำเอา2คลิปก่อน3คลิปก่อนเนี่ยมันลงประจำครับบอกว่าย้ำว่าตรงนี้ยังไม่ออกเลขตรงนี้ยังไม่ออกนะก็เคยมาย้ำอยู่ครับแต่ว่า พลาด คลิปที่แล้วที่มาลงให้ พ่อไหวนี่ก็ แปลกจริงนะครับเนาะ เวลาจะออกกลับไม่มาลง นี่ครับที่เรียกว่าเลขรองเท้าขององค์หญิงนี่ครับ เห็นนะครับ เลขรองเท้าองค์หญิงก็38นะครับ นะครับ38นะ38คือออกไปงวดไหนฮะ ก็ออกไปแล้วนะครับ38นะครับ ออกไปทีหนึ่งแล้ว ครับ ที่องค์หญิงสองนางนะครับองค์หญิงศรีปทุมมาองค์หญิงศิลาเนตรนะครับ ครับ หอครับหอองค์หญิงนะครับ เอาไว้ก็ให้ดูนะครับว่าพ่อไหวได้มาทำ ถ่ายทำเอาไว้อยู่ว่างวดที่ ก่อนๆนะครับ2งวด3งวดก่อนเนี่ยมาเป็นประจำมาถ่ายทำเอา เลขขาล่มองค์หญิงเอาไว้ก็เลขรองเท้านะ เลขรองเท้าองค์หญิงพ่อไหวก็ได้มาถ่ายทำเอาไว้ซึ่งก็เลขรองเท้าก็ออกแล้วใครเหลือแต่ขาล่มพ่อไหวก็บอกดูนะครับแต่ว่างวดที่แล้วพ่อไหวไม่ได้มา หาองค์หญิงแต่มาหาหลวงปู่อยู่ครับ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ